V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย อาหารแมวมีโอ น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล
On her black sand sheets, his waist start to freak, yeah. Get you, get you, yeah, yeah, da, da. New York, New York, she took his heart away.
ทั้งคู่ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าจะต้องมาคู่กัน เพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปไม่ได้ครับว่าแนนต้องกลัวริมมี่หรือว่าริมมี่จะต้องกลัวแนนกันแน่
และคู่ต่อไปที่จะทำการ battle นะครับ แนน battle กับ ลิมมี่ครับ battle กันในเพลง Like a Virgin นะครับ
ค่ะ
ทั้งคู่ถามจริงพอประกาศว่าคู่กันริมมี่รู้สึกไหมพอบอกว่าเฮ้ยริมมี่คู่กับแนน
ค่ะ
ตื่นเต้น หนูรู้เลยว่าจะสนุกตอนแสดง เพราะแนนอะ you're so much fun and just
เขาไม่ธรรมดานะ
yeah.
แล้วพอได้คู่ริมมี่รู้สึกไงบ้างครับในฐานะที่แบบว่าเขาก็เป็นคนที่แบบเฮ้ยสำเนียงฝรั่งหรือว่าอะไรแล้วเราก็ไม่
คืออย่างนี้ค่ะพี่มันมีเรื่องราวค่ะ
อ่าเรื่องละ
วันแรกที่ออดิชั่นนะคะ
อืม
คือนางอยู่หน้าหนูค่ะ
เนี่ย
เสร็จปุ๊บ หนูก็ได้ยินนางซ้อมมาก่อน Lady Marmalade เสียงเขาแบบออกมาจากห้องซ้อมอ่ะพี่
เออเออ
แบบคืออลังการมาก แล้วทุกคนก็แบบโหยสาวอินเดียคนนี้แบบพลังเสียงเยอะมากแล้วร้องเพลง Lady Marmalade
งั้นงั้นแสดงว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยโชคดีมากเลยที่เขาไม่ได้ร้องก่อนหน้าเรา
โชคดีมากพอวันนี้มา โอ้แนน battle กับลิมมี่หนูแบบ โอ้ thank God thank God that's it
เนี่ยหนีไม่พ้น
Made through the wilderness, somehow I made it through.
Yeah. Nan is like sexier. Her voice is um husky and my voice is clear.
I was beat, incomplete. I'd been had, I was sad and blue.
เสียงเขาก็เซ็กซี่มาก เซ็กซ์บึมอารมณ์เลยเหอะ คือเสียงเขามี dynamic อะมีคลื่นลงเนี่ยเรารู้สึกว่าเสียงเราแบบเหมือนแบบหนา แล้วก็แบบตรงทื่อแข็งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยิ่งรู้ว่าได้เพลง Like a Virgin แล้วเป็นเพลงของตัวแม่ของโลกด้วยกับมาดอนน่า
ใช่ Queen of Pop
รู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้างได้ได้เพลงนี้อยู่
บอกจริงๆ เป็น like we have a lot to like work up to because
อืม
it's Madonna. She's Queen of Pop.
อืม
We cannot let her down.
เย่
ต้อง we have to perform ให้เต็มที่
รู้สึกไงกับพี่เบนบ้างวันนี้พี่เบนเป็นผู้เป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยแล้วพี่เบนเก่งมากด้วย
พี่เบน ใช่น่ารักมากแล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อเวลาที่เขาอธิบายอะไรเราเนี่ย เรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเราเข้าใจอะเรา get ทันทีอย่างเขาบอกว่าแบบ
อืม
like a virgin อะคือเหมือนกับว่าคุณกำลังจีบผู้ชายคนหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า คุณอะ virgin กว่าอีกคนนึงอะคุณทำยังไงแบบให้เขาให้เขารู้สึกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากฝากไงกับโชว์ของเราบ้างครับอาริมี่ก่อน
Well, I think that Nan and I have similar style.
Yep. Yeah.
And this show is going to be a very good show. It's like we're gonna perform together. It's not just a battle, it's a performance.
Yeah.
And hopefully Madonna will be proud of us. Yeah.
Yeah, I think so. I think so.
What do you think?
น่าจะสนุกอะ
อืม
จากที่ซ้อมเมื่อกี้อะนะแล้วก็แบบริมมี่คือตอนตอนแรกที่ยังไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยก็กลัวเขานะเออกลัวแบบพลังเสียงเขาอะไรเงี้ยแต่พอแบบได้คุยกันเขาก็แบบน่ารัก friendly เป็นกันเองอะไรเงี้ย
อืม
หนูว่ามันต้องเป็นโชว์ที่แบบนอกจากมาดอนน่าจะภูมิใจตัวเราเลดี้กาก้าก็จะภูมิใจตัวเราด้วย